สวัสดีครับทุกคน
สวย
ชุดละ20จ้าขอโชคขอลาภจ้าเดี๋ยวตู้เลยค่ะดอกไม้แล้วแต่ศรัทธาจ้า
เดี๋ยวไปดูด้านโน้นนะครับผม FC ทุกท่านนะครับ
ก็มาทำบุญตรงนี้มาผูกโชคผูกดวง เสร็จแล้วก็มาบูชาเอาชุดไหว้พญาเต่างอย แล้วก็มาตีฆ้องสามที ทีนี้ก็จะไปไหว้พญาเต่างอยไปจุดธูปวางดอกไม้ถวาย ให้พญาเต่างอยค่ะ
ไปดูพร้อมกันนะครับ
ไหว้นะคะ
ปูกาฬสินธุ์เช่นกันนะครับ มาร่วมบุญเปิดประตูโชคกับพญาเต่างอย100 บาท ก็ขออนุโมทนาสาธุ
วางดอกไม้แล้วก็จุดธูปเสียบ
และนี่แหละ
อันนี้ก็
โน่นไง ตรงโน่นครับผม
ค่ะ คุณไปเลย ฉันจะนั่งรอตรงนี้
สาธุ สาธุ สาธุเด้อพญาเต่างอย วันนี้ลูกหลานมาไหว้พญาเต่างอย แม่บัวกับน้องจ๊อบ ขอให้อยู่สุขภาพแข็งแรงทั้งสองท่าน ขอให้รักกันนานๆ ดูแลกันไปตลอด ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆครับ
คู่รักต่างวัยเนาะ นะครับกำลังสังเกตไว้ นะครับกำลังขอพรอยู่นะ
ครับผม
นะครับขอให้ จะมีความสุขนะ นะครับในคู่ครองของท่านนะครับ
สาธุเด้ อ สิ่งใดที่ไม่ดี ลูกหลานขอมองไม่เห็นเด้อพญาเต่างอย ขอให้คิดเสียงใดขอให้
สมความปราร
ปรารถนานะครับผม
ขอให้สมหวังทุกประการ
สาธุ สาธุ สาธุ
ขอให้พญาเต่างอยได้แสดงอิทธิฤทธิ์ที่โด่งดังที่เรื่องไปด้วยฝากไปด้วย
ครับ นั่น